เบนซ์ราคาหลักแสนจนถึงหลักล้าน มีอะไรให้ช็อปที่ AB มาดู CLA รุ่นนี้รุ่นท็อปนะ 250 AMG คันนี้ 649,000 บาท รถคูเป้ราคาย่อมเยาคันนี้ C180 นะ AMG รถศูนย์นะครับ เอาไปเลยถูกๆ 699,000 บาท หรือจะเป็นรถที่น่าสะสมนะครับ อย่าง CLS Shooting Brake รุ่นนี้เนี่ยต้องมีเอาไว้นะครับในคอลเลกชันเอาไป 999,000 บาท แล้วก็ลืมนะ คันนี้ปี 13 change แล้ว E 200 รุ่นนี้เนี่ยหายากมาก ๆ เป็นตัวท็อป AMG หลังคาแก้ว ออปชั่นเยอะที่สุดแล้วรุ่นนี้นะครับ เป็น W212 ราคาพิเศษเพียง 849,000 บาท BM นี่ขายดีที่สุด 320D GT คันนี้ BSI เหลือนะ ราคาพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ราคา 1,090,000 บาท ดอกเบี้ย 2.39 คันนี้ปี 2019 change แล้ว 320D GT นะ คันนี้เป็นตัว M Sport ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน 2.39 ราคาเบาๆ 1,090,000 บาท หรือจะรุ่น